สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube by ตะวันค่ะ วันนี้นะคะเข้าสู่ในเรื่องของการวิเคราะห์ช่อง วันเคยพูดและเกริ่นให้พี่ๆน้องๆที่ตามในกลุ่มติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ไว้แล้วนะคะว่าวันมีกรณีศึกษาในการทำช่องหลายๆช่องนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนส่วนตัวที่วันติว แล้วก็วันใช้เทคนิคในแต่ละช่องที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และเราฟังแล้วสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะคะ วันนี้วันขอแนะนำช่อง มาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆหรือพี่วิมาดามอังกฤษนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่วิมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆนะคะ ที่อนุญาตให้วันเอาเรื่องที่เราวางแผนการทำช่องนะคะ มาเปิดเผยให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ทราบ ใครอยากเห็นวิธีการที่วันทำวันพาพี่วิทำนะคะ ซึ่งวันเรียกว่าบันได 5 ขั้น ขั้นที่ 1 ประสบความสำเร็จไปแล้วค่ะ บันได 5 ขั้นในการทำช่องของพี่วิคืออะไร ตอนนี้พี่วิอยู่ในบันไดขั้นที่ 2 ซึ่งเป็นช่องน้องใหม่ยังไม่เปิดสร้างรายได้นะคะ ใครที่กำลังทำช่องอยู่แล้วเป็นช่องน้องใหม่คล้ายๆกับของพี่วิ วันขอให้ใช้กรณีศึกษาแบบพี่วิแล้วทำตามได้เลยค่ะ ทั้งวันและพี่วิไม่ห่วงห้ามเทคนิคนี้นะคะ ใครๆก็ทำได้ เทคนิคของพี่วิคืออะไร พี่วิมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆเป็นช่องใหม่ค่ะ เป็นช่องใหม่ที่ตัวเจ้าของช่องไม่รู้เรื่องของการทำ YouTube มาก่อนเลย อัปโหลดคลิปไปงั้นๆแหละก่อนที่จะมาติวนะคะ อัปโหลดคลิปไปแบบยังไม่มีความรู้อะไรเลยก่อนที่จะมาติว พอพี่วิได้มารู้จักกับวันนะคะ อันดับแรกเลยคือวันจะต้องทำการวิเคราะห์ช่อง ซึ่งในเรื่องของการวิเคราะห์ช่องวันสามารถทำให้ทุกคนได้ค่ะ เพียงแต่วันต้องขอเวลาที่จะดูคลิปแล้วรู้จักตัวตนของเจ้าของช่องก่อน ซึ่งมันค่อนข้างจะใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะคะ พอเราได้คุยกันทำให้วันรู้ว่าพี่วิเนี่ยเขามีกิจกรรมมาดามอังกฤษ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ ปลูกผักเลี้ยงไก่ กินไข่ เก็บไข่ และชอบต้นไม้นะคะ และชอบธรรมชาติ เก็บผักเก็บเห็ดธรรมชาติ อยู่แบบบ้านๆ สาวอีสานคนหนึ่งในประเทศอังกฤษชีวิตเรียบง่ายนะคะ เมื่อวันได้รู้แบบนี้แล้ว นี่คือคอนเซปต์หรือคอนเทนต์ของช่องพี่วิโอเค ถ่ายทอดเรื่องราวมาดามแบบบ้านๆ อยู่แบบบ้านๆ และอยู่แบบง่ายๆ สไตล์สาวอีสานในอังกฤษ แล้วพี่วินะคะ เป็นคนที่ทำงานประจำ ไม่มีเวลาทำคลิป ไม่มีเวลาทำช่อง YouTube แน่ๆ การทำช่อง YouTube แบบที่วันพาทำนะคะ เรียกว่าเรายังไม่มีชื่อเสียง เราไม่ใช่คนดัง และเราไม่ใช่คอนเทนต์ปัง ทุกคนจำเป็นต้องมีเวลาที่จะทุ่มเทในการทำช่องและทำคลิป YouTube อันนี้วันพูดจริงๆ จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ด้วยความที่เราไม่ดังและไม่ปัง เราต้องอาศัยลูกขยันและความรู้ เพราะฉะนั้นนะคะ วันเลยแนะนำพี่วิว่าเมื่อไม่มีเวลา พี่วินะคะ ควรที่จะเริ่มบันไดทีละขั้น ทีละประตูแล้วให้มันผ่านไปทีละอย่าง อันดับแรกที่วันแนะนำพี่วิคือหา Subscribe ก่อน กรณีแบบนี้เหมาะสำหรับช่องที่ไม่มีเวลาและยังไม่มีความพร้อมในการลงคลิปนะคะ วันขอให้เอาเวลาไปทำการศึกษาเรื่องของการทำคลิป การตั้งค่าคลิป ให้มีประโยชน์ที่สุดก่อนค่ะ ไปเรียนการตัดต่อ ไปเรียนการทำหน้าปกให้พร้อมแล้วประตูขั้นแรกคือหา Subscribe ก่อน และห้ามวิ่งหา Subscribe แบบวิ่งล่าซับ ห้ามค่ะ วันมีเทคนิควิธีการหา Subscribe ที่ถูกต้องตามกฎของการทำ YouTube 100% แล้ว Subscribe ไม่หลุดไม่หาย นั่นก็คือการลง short clip ค่ะ แต่ short clip ที่เราจะลงนั้นจำเป็นจะต้องเป็น short clip ที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ที่เราจะทำ พี่วินะคะมีกิจกรรมในการเก็บไข่ไก่ทุกเช้า เป็นสาวอีสานในประเทศอังกฤษที่เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่สวยงาม วันเรียกมันว่าไก่สวยงาม แต่ละสายพันธุ์สวยงามมากๆ แล้วมันมีเอกลักษณ์และนี่แหละค่ะ คือความพิเศษของพี่วิ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ผู้ชมจะสนใจ เพราะฉะนั้นวันเลยให้พี่วินะคะ ลงคลิป short clip คลิปสั้นที่มีความยาวไม่เกิน 1 นาที เพื่อให้ได้ยอด Subscribe ตามการศึกษาของวันเอง วันคิดว่าการลง short clip 1 เดือน จะทำให้เราได้ยอด Subscribe 100 sub มาโดยอัตโนมัติ ตามการคำนวณด้วยสถิติ แต่ปรากฏว่าช่องพี่วีนะคะ ลงไป 1 เดือน 1 เดือนแรกได้มา 250 Subscribe นั่นมันอยู่ที่คอนเทนต์ของพี่วิ ไม่ใช่ว่าทุกช่องจะทำแบบนี้ได้นะคะ นั่นคือคอนเทนต์ที่ชัดเจนของช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ คือถ่ายทอดชีวิตคนไทยในอังกฤษ ถ่ายทอดการเลี้ยงไก่เก็บไข่ในอังกฤษ ถ่ายทอดเรื่องต้นไม้มงคลและการปลูกผักแบบชีวิตง่ายๆของพี่วิ มันอยู่ในคอนเซปต์และคอนเทนต์ของช่อง แล้วพี่วิก็ลง short clip ซึ่งวันบอกว่า ลงมากแค่ไหนได้ ลงเลยค่ะ วันละ 2 คลิป วันละ 3 คลิป วันละ 5 คลิปทำได้ลงเลยค่ะ พี่วิมีความตั้งใจมากๆ แล้วการทำ short clip นะคะ มันทำง่ายคือถ่ายคลิปไม่เกิน 1 นาทีด้วยกล้องในแนวตั้งเราอัปโหลดเป็น short clip ได้หมดเลยค่ะ เมื่อระบบดันคลิปเรา ระบบเขาจะไม่ดัน short clip ทุกตัวนะคะ เราไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าเขาจะดันตัวไหน แต่คำว่า short มันจะถูกดันเข้าไปในระบบที่เป็น short clip ของ YouTube หรือคลิปที่เราถ่ายแนวตั้งในขนาด9คูณ16 แนวตั้งของหน้าจอมือถือนะคะ มันจัดว่าเป็น short clip ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปแบบนี้ลงไปนะคะ เมื่อไหร่ที่ YouTube ดัน short clip ของเรา เราจะเห็นยอดวิวที่มันโดดขึ้นมาค่ะ และยอดวิวที่โดดขึ้นมานี่เอง เราจะได้ยอดคน Subscribe เกิดขึ้นมาในอัตโนมัติด้วยค่ะ นี่คือแนวทางการทำ short clip ของพี่วิทำในระยะเวลา 6 สัปดาห์ 1 เดือนครึ่งพูดง่ายๆ พี่วิได้ 400 Subscribe ภายใน 6 สัปดาห์ เดือนครึ่งค่ะ ขึ้นมาเองเลยค่ะ 400 Subscribe ประกอบกับพี่วินะคะ มีของเก่าอยู่แล้ว 300 Subscribe รวมกันเป็น 700 Subscribe เราขาดอีกแค่ 300 Subscribe เท่านั้น วันเลยบอกให้พี่วิหยุดทำ short clip เพราะตอนนี้นะคะ มาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆใช้ระยะเวลาในการศึกษาการทำคลิป แกเรียนรู้จากการตัดต่อ short clip จนมันเป็นทักษะที่แกสามารถเอามาตัดต่อคลิปให้น่าสนใจได้ค่ะ หลังจากที่พี่วิครบ 700 Subscribe พี่วิก็เริ่มลงคลิปปกติ ทุกวันนี้แกลงคลิปปกติมาได้ยังไม่ถึงสัปดาห์เลยนะคะ ยอดวิวก็ค่อยๆขึ้น เพราะจำนวนคนที่กดติดตามเราจาก Subscribe คือคนที่ชื่นชอบผลงานเราจริงๆ แล้วเขาติดตามเราอยู่ค่ะ แต่การที่เราวิ่งล่า sub ไปไลฟ์สดคนนั้นที ไปเข้าดูคลิปคนนี้ที แล้วไปดึง Subscribe ออกมาเป็นของเรา แบบนี้เราเรียกว่าวิ่งล่า sub คนที่เราไปแลก sub มา เราไปกดไลค์เขา เราไปกดติดตามเขา เขามากดติดตามเรา แล้วมันกดติดตามแบบล่า sub นะคะ หลังคาบ้านเราก็หลุด แล้วคนที่เขามากดติดตามเรากลับกลายเป็นคนที่แลก sub กัน ซึ่งเขาไม่ได้ชอบผลงานเราที่แท้จริง เขาจะอยู่กับเราไม่นานนะคะ แต่แบบพี่วีทำ short clip แบบนี้เราเรียกว่าเป็นการได้ Subscribe ที่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่เขาชอบผลงานเราจริงๆ พอเราลงคลิปปกติเขาก็ยังคงตามดูคลิปปกติของเราค่ะ นี่คือบันไดขั้นที่ 2 ของพี่วิ คือการลงคลิปปกติให้ได้ชั่วโมงสะสมให้ครบ 4,000 ชั่วโมง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงคลิปปกติไปจนเราได้ยอด Subscribe 1,000 Subscribe เมื่อนั้นเราจะเข้าสู่ประตูขั้นที่ 3 คือการไลฟ์สดผ่านระบบค่ะ การไลฟ์สดครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมง มันจะช่วยทำให้ระยะเวลาสะสมของเราจะสูงขึ้นพุ่งขึ้นได้เร็วมากๆ โดยเฉพาะไลฟ์สดที่เรามีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ดึงดูดให้ผู้ชมอยู่กับเราไปจนจบคลิป เราจะได้ระยะเวลาการสะสมที่มาอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือระยะเวลาสะสมเข็มไมล์ให้ครบ 4,000 ชั่วโมง นั่นคือบันไดขั้นที่ 3 ของพี่วิ เราจะทำการลงคลิปปกติสลับกับการไลฟ์สดในระยะเวลาที่พี่วิสะดวก นั่นก็คือเขาทำงานประจำนะคะ เขาไม่มีเวลาไลฟ์สด ตามแผนเราวางไว้คือเราจะทำการไลฟ์สดให้ได้อาทิตย์ละ 1 ครั้งหรือ 2 ครั้ง ครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราจะผ่านบันไดขั้นที่ 4 4,000 ชั่วโมงไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วบันไดขั้นที่ 5 เมื่อเราทำตามสเต็ปแบบนี้นะคะ พอเราเปิดสร้างรายได้แล้ว ทุกคลิปที่เราทำมา มันจะเป็นคลิปที่เปิดสร้างรายได้ได้ทั้งหมด 100%แล้วเราจะมีแฟนพันธุ์แท้ และเมื่อนั้นล่ะค่ะ เราจะเก็บเหรียญสะสมเหรียญได้อย่างง่ายๆ ตอนนี้พี่วิมาถึงบันไดขั้นที่ 2 แล้วนะคะ ใครอยากทำในแนวทางการวิเคราะห์ช่องที่วันทำในมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆทำตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 5 วันวางแผนให้พี่วิไว้แบบไหนอย่างไรทำตามได้เลยค่ะสำหรับช่องของคนที่คิดว่าเข้าสู่เงื่อนไขเช่นเดียวกับมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆนะคะ ไปดูกันค่ะ
เรามาดูการวิเคราะห์ช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆกับแผนบันได 5 ขั้นนะคะ 6 สัปดาห์ ยอด Subscribe เพิ่มขึ้น 4,000 Subscribe มาโดยอัตโนมัติค่ะ ช่องแบบไหนถึงจะใช้มาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆโมเดลได้ ไปชมกันนะคะ ช่องนั้นไม่มีความรู้ในการทำช่องมาก่อนเลยค่ะ 2. ซับน้อย วิวน้อย ชั่วโมงยังน้อยนะคะ 3. จะต้องเริ่มทำทีละอย่างโดยการใช้บันได 5 ขั้น ช่องที่จะใช้ทฤษฎีบันได 5 ขั้น คือช่องที่ต้องมีคอนเทนต์ชัดเจนและคอนเทนต์เดียว ดันคลิปได้ง่าย ยกตัวอย่างมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆค่ะ เลือกที่จะถ่ายทอดคลิป ในแนวของการแชร์ประสบการณ์สาวไทย สาวไทยอีสาน อยู่ในอังกฤษ ปลูกผัก ปลูกพืชมงคล รักต้นไม้ เลี้ยงไก่ เก็บไข่ เก็บผักป่า และเก็บเห็ด ต้องการจะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตแบบนี้เท่านั้นนะคะ คอนเทนต์ชัดเจน มีไก่เลี้ยงไก่ เก็บไข่ทุกวัน ปลูกต้นไม้ รักต้นไม้ และมีผลงานให้ชม เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้บันได 5 ขั้น ส่วนช่องอื่นๆนะคะ ที่จะใช้แนวทางแบบนี้ จะต้องมีคอนเทนต์ชัดเจนก่อนอันดับแรกค่ะ ใครจะใช้โมเดลนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 การเพิ่มยอด Subscribe จาก short clip ใช้การเพิ่มยอด Subscribe ให้ถึง 700 sub พอค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของเราต้องการ 1,000 Subscribe และ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ให้ลง short clip ค่ะ จาก 1 คอนเทนต์เท่านั้น มาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ ใช้คอนเทนต์เลี้ยงไก่ เก็บไข่ และปลูกต้นไม้มงคล เป็นสิ่งแรกที่จะทำ short clip อัด short clip ลงไปให้ได้เต็มที่เท่าที่จะทำได้อย่างน้อยวันละ 1 คลิปค่ะ ยอด Subscribe จะมาเองอัตโนมัติ เพราะระบบจะดันคำว่า short จาก short clip ของเราส่งออกไปถึงผู้ชมมากที่สุดและเร็วที่สุด เร็วกว่าการลงคลิปปกติค่ะ นั่นคือทฤษฎีที่จะพาให้ได้มาซึ่งยอด Subscribe และคนที่กดติดตามจาก short clip จะเป็นคนที่ชอบเราชอบคอนเทนต์เรา หรือเป็นแฟนพันธุ์แท้เป็น FC ที่แท้จริง นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 หยุดลง short clip ทันทีเมื่อได้ยอด Subscribe 700 และลงคลิปปกติตัดต่อปกติ แล้วแต่ความสะดวกในการตัดต่อคลิปนะคะสำหรับมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ เลือกทำคลิป 5-8 นาทีค่ะ เพื่อให้ได้ยอด sub เพิ่มขึ้นมาอีก 300 sub เป็น 1,000 Subscribe และได้ชั่วโมงสะสมให้ครบ 1,000 Subscribe ค่ะ จากคลิปปกติจากคอนเทนต์เดิม มาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ เลี้ยงไก่ เก็บไข่ ปลูกต้นไม้เพิ่ม เก็บผักป่าและเห็ดป่าในอนาคตค่ะ เมื่อได้ยอด Subscribe ครบ 1,000 Subscribe เราสามารถไลฟ์ผ่านระบบ YouTube ได้ในอุปกรณ์มือถือ คือไลฟ์สะดวกสบาย ตามเวลาที่เราสะดวกนะคะ เราสามารถไลฟ์สด เพราะว่าการไลฟ์สดจะทำให้เราได้ชั่วโมงเร็วกว่าการลงคลิปค่ะ เพียงแต่ว่าเมื่อเราเปิดสร้างรายได้แล้ว ผู้ชมจะนิยมดูคลิปที่มีความสั้น มากกว่าดูไลฟ์สดที่มีระยะเวลายาว 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้น แต่มาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆเลือกที่จะลงคลิปและสะสมชั่วโมงให้ครบ 4,000 ชั่วโมง เพื่อเปิดสร้างรายได้ในอนาคต ซึ่งวิธีนี้นะคะวันจะสนับสนุนมากเลยค่ะ ถ้าเผื่อว่าช่องไหนมีความพยายาม ความอดทน และอยากใช้ความสามารถของตัวเอง ในการตัดต่อคลิปลงให้ได้ยอดสะสมครบ 4,000 ชั่วโมง เพราะมีอีกหนึ่งช่องลตต Channel ที่ทำการหยุดไลฟ์สดแล้วลงคลิปอย่างเดียว จนสามารถผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ภายในระยะเวลา 6 เดือนได้นะคะ ซึ่งวันจะวิเคราะห์ช่องลตต Channel ให้ฟังเป็นการต่อไปค่ะ ส่วนช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆนะคะ ถ้าเลือกลงคลิปจนยอดชั่วโมงสะสมครบ 4,000 ชั่วโมง ซับน่าจะเกิน 1,500 ซับ ถ้าคาดการตามที่วันมีประสบการณ์นะคะ วันคิดว่าน่าจะ 2,000 Subscribe ขึ้นไปค่ะ เพราะว่ายอดอยู่ในระดับขั้นบันไดคือก้าวทีละขั้นไปอย่างสวยงามมากๆค่ะ ไม่นานเกินรอนะคะ ช่องนี้จะมียอดชั่วโมงสะสมครบ 4,000 ชั่วโมงแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ และช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ดูทีละขั้นตอนของช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ ในกรณีที่เราเป็นช่องใหม่สำหรับท่านไหนที่ต้องการจะใช้โมเดลแบบมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ ขอให้บอกวันนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินไปพร้อมๆกันจ้า และบันไดขั้นที่ 5 การเปิดสร้างรายได้และลงคลิปตามปกติ ระยะเวลาจะช้าหรือเร็วอยู่ที่ชั่วโมงที่ได้จากการไลฟ์สด แต่ต้องทำคลิปปกติสลับกับการไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลา ส่วนใครที่ต้องการจะลงคลิปปกติ เราจะเจอคลิปปังได้ง่ายกว่าการที่เราจะทำไลฟ์สดสลับกับการทำคลิปนะคะ โปรดจับตามองช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ จะเป็นไปตามนั้นแน่นอนค่ะ อีกไม่เกิน 6 เดือนนะคะ ช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ เปิดสร้างรายได้ได้แน่นอนค่ะ นี่คือแผนการที่ใช้กับช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆโมเดลค่ะ ลองตอบคำถามและลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่าช่องเราเป็นแบบนี้หรือไม่ 1. ไม่มีความรู้ในการทำช่องมาก่อนเลย 2. ซับน้อย วิวน้อย ชั่วโมงก็น้อย 3. ให้เริ่มทำทีละขั้นตอนค่ะ โดยการใช้แผนบันได 5 ขั้นนะคะ ขั้นที่ 1 เพิ่มยอด Subscribe จาก short clip เท่านั้นจนถึง 700 Subscribe ขั้นที่ 2 ให้ลงคลิปตามปกติ เพื่อหาซับเพิ่มอีก 300 ซึ่งจะเป็นไปตามระยะเวลาที่รวดเร็วมาก ขั้นที่ 3 เมื่อซับครบ 1,000 Subscribe ถ้าใครมีเวลามากพอให้ทำการไลฟ์สดอย่างน้อย อาทิตย์ละ 2 ครั้งสลับกับการลงคลิปตามปกติให้ได้ทุกวันวันละ 1 คลิปนะคะ ขั้นที่ 4 เมื่อชั่วโมงครบ 4,000 ชั่วโมง ซับเราจะเกิน 1,500 แน่นอนค่ะ และขั้นที่ 5 การเปิดสร้างรายได้ หลังจากนั้นให้เราลงคลิปปกติเป็นหลักเพื่อสร้างรายได้นะคะ แผนบันได 5 ขั้น เหมาะสำหรับผู้ที่มีคอนเทนต์ชัดเจนเท่านั้น ใครอยากทำโมเดลแบบนี้ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยววันจะดูให้ว่าเราเหมาะที่จะทำหรือไม่ค่ะ หวังว่าเทคนิคดีๆวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านนะคะ ถ้าวิเคราะห์ช่องตัวเองแล้วใช้แผนบันได 5 ขั้น แบบช่องมาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆทำได้ ทำเลยค่ะ ส่วนใครที่เป็นแนวการเกษตรนะคะ ให้ดูที่การวิเคราะห์ช่อง Joy Channel เป็นหลักค่ะ และให้ดู playlist การวิเคราะห์ช่องเพื่อเป็นแนวทางในการทำช่อง จะทำการวิเคราะห์ช่องเพิ่มหลายๆช่องเพื่อเป็นแนวทางให้กับมือใหม่ได้เห็น ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ